สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เกือบเป็นเที่ยวบินสยองผงะหญิงซ่อนงูเป็นๆในกระเป๋า 22 ตัว ก่อนถูกพบเลื้อยวุ่นทั้งสนามบิน เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเหตุการณ์ที่เกือบเป็นเรื่องราวระทึกขวัญที่เกิดขึ้นภายในสนามบินเจนไนประเทศอินเดีย หญิงรายหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรเรียกตรวจสัมภาระ หลังพบว่ามีสิ่งผิดปกติซุกซ่อนอยู่ในสัมภาระเช็คอินของเธอ และสิ่งที่ค้นพบก็ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับผงะ เมื่อปรากฏว่ามีงูเป็นๆมากถึง 22 ตัว ถูกยัดไว้ภายในสัมภาระของหญิงรายนี้ พร้อมกิ้งก่าอีกหนึ่งตัว ตามรายงานระบุว่าเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ศุลกากรประจำสนามบินเจนไนได้โพสต์ภาพหนึ่งในงูของกลางที่ตรวจยึดได้พร้อมระบุว่าหญิงรายดังกล่าวเดินทางมาจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ถึงสนามบินเจนไนโดยเที่ยวบิน AK13 จากการตรวจสอบสัมภาระเช็คอินของเธอ พบว่ามีงูหลากหลายสายพันธุ์จำนวน 22 ตัว และกิ้งก่าหนึ่งตัวอยู่ในนั้น จึงทำการตรวจยึดไว้ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามสื่อท้องถิ่นให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า งูและกิ้งก่าถูกเก็บไว้ภายในกล่องพลาสติกโปร่งใส ที่ไว้ใส่ในลังกระดาษ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล่องดูก็มีงูหนีออกมาและเลื้อยไปทั่วพื้นที่ ขณะเดียวกันยังปรากฏภาพของเจ้าหน้าที่ ซึ่งพยายามใช้อุปกรณ์จับงูเข้ามาควบคุมสถานการณ์ โดยหญิงรายดังกล่าวถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้ว เบื้องต้นคาดว่าหญิงรายนี้ลักลอบนำเข้าไปขาย ทั้งนี้ด้านนายอับดุลบาไฮหัวหน้าโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติของอินเดีย เผยข้อมูลจากเดือนเมษายน 2565 อินเดียถือเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศแรก ที่ใช้ภาคการบินในการลักลอบค้าสัตว์ป่า และข้อมูลจากพันธมิตรของ UNEP พบว่าระหว่างปี 2554 ถึง 2563 สนามบินที่มีรายงานการลักลอบขนสัตว์ป่ามากที่สุด คือสนามบินเจนไนตามมาด้วยสนามบินมุมไบ และสนามบินเดลีตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ